มันเป็นเรื่องของพลังงานเหมือนกันนะครับ เวลาที่ลูกเราเศร้า ทุกข์ท้อแท้หรือรู้สึกผิดหวังแย่ๆอะไรกับชีวิตตนเองนะพลังงานของเขามันก็จะตกลงถูกไหมครับ คราวนี้พอพลังงานเขาตกลงแล้วเขาก็เข้าบ้านมาเจอกับพ่อแม่ที่พลังงานก็ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่มากไปกว่าเขานะครับ พลังงานของเขาก็แทนที่จะสูงใช่ไหมกลายเป็นว่าก็ตกอยู่อย่างนั้นอยู่ร่ำไปนะครับ ผมถึงมักจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่คลาสปีอยู่เสมอเลยครับว่า จงรักษาพลังงานของตนเอง จงสร้างพลังงานของตัวเองให้มันสูงมากตลอดระยะเวลาที่เราจะทำได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราพลังงานสูงเนี่ยแล้วลูกพลังงานต่ำเนี่ยพอเขาเข้ามาหาเราหรือเขาแค่เดินเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย พลังงานของเขามันก็สูงตามพลังงานของเราแล้ว เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ต้องสอน ไม่ต้องบอก ไม่ต้องอธิบาย เราแทบ จะไม่ต้องเอ่ยปากพูดกับเขาเลย ก็ทำให้ลูกของเราเนี่ยหายเศร้าหายทุกข์ พลังงานกลับมาสู่ในแดนบวกได้ ขอเพียงแค่ว่าวันนี้เราจงเป็นพ่อแม่ที่มีพลังงานอยู่ในแดนบวกให้มากกว่าอยู่ในแดนลบนะครับ นี้คุณก็สามารถช่วยลูกที่เขากำลังทุกข์ทรมานอยู่ได้แล้วครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านนะ